ควรจะหลับกันนะครับเมื่อกี้นี้ช่วยกันปรบมือตั้งหลายเพลงตอนนี้ช่วยกันปรบมือไปสำหรับเพลงเพลงนี้ด้วยได้ไหมครับได้ไหมครับเพลงนี้ได้ไหมครับ ได้ป่ะฮะ ไม่ได้ทานข้าวมาหรอ ให้จังหวะไปตลอดทั้งเพลงนะครับ อยากบอกรักรักรักแต่เธอ อยากจะเผลอบอกความ คำว่ารักรักรักนั้นมันล้นสวง หากมีเธอนั้นมาเคียงกาย จะได้คลายกังวลทั้งปวง ฉันจะหวงหวงหวงแต่เธอเธอเธอทุกนาที วันเวลาพันผ่านนานนับปีป่านนี้ยังไม่มีรอยยิ้มผ่าน คอยคอยคอยรอยยิ้มนั้นมาเนิ่นนานตลอดกาลฉันยังคงคอยบอกว่ารักรักเธอผู้เดียวทั้งหมดเนี้ยไม่เคยเลี้ยวมองหาหญิงใด คำว่ารักนั้นเกิดด้วยใจแท้จริง เคยดูก็เต้นเลเก้ป่ะครับ วันเวลาพันผ่านนานนับปี ป่านนี้ยังไม่มีรอยยิ้มผ่าน คอยคอยคอยรอยยิ้มนั้นมาเนิ่นนานตลอดกาลฉันยังคงคอยบอกว่ารักรักเธอผู้เดียว ไม่เคยเลี้ยวมองหาหญิงใด คำว่ารักนั้นเกิดด้วยใจแท้จริง คำว่ารักนั้นเกิดด้วยใจแท้จริงพร้อมๆกันได้ไหมครับ คำว่ารักนั้นเกิดด้วยใจแท้จริง ขอบคุณครับ คำว่ารักนั้นเกิดด้วยใจแท้จริง จริงครับ ขอบคุณมากครับจบแล้ว ตอนนี้ได้ร้องกันจริงๆนะครับ